พี่น้องครับเดี๋ยวครับให้ดูครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวครับดูครับ
ครับผมได้มาหนูสองตัวนะครับกับเขียด ประมาณนี้ อ่ะ อืม เรามอง แล้วบามองนะครับตะคุ่ม ได้ไหม โอ
สุดย้อดเลยครับบ่าวม่อง
เอาให้เบิ่งนะตัวแรกเนี่ยเป็นยังไง
ครับเกียบ
ไม่ต้องมายกโป้ก็ได้ ได้เบิ่งนะ ให้เบิ่งหน้าตาคนจำเลยครับเอาเลย
จับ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 
สวัสดีครับผมตอนนี้มากับทีมงานเนี่ย
บอคอยคอยคอยโต้โต้จับเด่น
เอาเลย
คอยใส่โต้จับก่อนเอ๋อไม่ใจ
ตอนนี้ก็
บ่าวม่อง
เปิดโต๊ะคนใหม่ด้วยครับ ทีมงานได้มาครับอาจารย์ปอนะครับหากินหมาน
เดี๋ยวใส่แล้วมัน
นี่ดินี่ดิเฮ้ยนี่ดินี่ดิ
ตะคุบตะคุบไป
ตะคุบเนี่ย
นี่ดิ นี่ดิตรงไฟนี่
โอ้นี่
เออ เออ
เอา
มองไง
ปลามองบองไงครับผมนี่ได้ตัวหนึ่งครับ
ไป
ครับผมมาครับ
เออเอออาจารย์ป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 อรู้เก่งสุดยอดเลย
อาจารย์ปอนะครับ
ยันพอหัวจุกเนี่ย
เอออาจารย์ปอหัวจุก
อาจารย์ปอหัวจุกด้วยครับผม
เจอครับเจอครับมานะครับ
เออเออ
ไอ้
ไหนล่ะ
เฮ้ย
ไหนเห็นไหมนี่หรอ
เบามองครับเบามองจับครับ
เออผมมองเจอจับเอออุ้ยเจอเจออีนี่เดี๋ยวจับจับ
จับครับ จับครับเบามองครับ จับครับจับครับ เรียบร้อยครับ
โอ
สุดยอดครับ
้
โอ้โหพี่น้องครับเบิ่งดีครับนี่ครับ
พี่น้องกันนะนี่
โอ้โห
บ่าวม่องป้องใหญ่ครับ
โอ้โห
โอ้ใหญ่
สุดยอดครับ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
กี่ตัวนะครับได้กี่ตัวครับ
อ่ะ
สามตัวแล้วครับสี่ตัวแล้วสามตัวสามตัว
สามสามตัวครับพี่น้องครับสามตัวสามตัว
สามตัวครับผมนี่ครับ
เรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เจอด้วยอาจารย์ปอ
ป้อหัวจุก
อาจารย์ปอหัวจุก
แต่บ่ม่องม่องใหญ่เอ้ยเดี๋ยวนะ
เจอแล้วครับ เจอครับนี่ครับนี่ครับพี่น้อง
อุ้ย ไม่ตั้งที่เลยวะ แน่นี่เดินเนี่ย
เอาครับ
เออแม่นเออ
ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
โอ้
ครับพี่น้องครับ
โอ้ ย
เบิ่งครับมาตรงนี้ครับอย่าไปใกล้ครับตรงนั้นตรงตรงครับ
โอ้นั่นนี่
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ จับครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับ
ได้ตัวนึงครับ
อ่า
นี่ครับ อ่าใส่ถุงครับ
ใส่ถุงครับ
ตัวครับอีกตัวครับเร็วๆครับ
เดี๋ยวใจใจใจเย็นครับ นี่ใส่ถุงเรียบร้อย
จานไหนจานไหนไง เบาเบาเบา
เอออีกตัวนึงเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ่
เบิ่งครับ
สุดยอดเลยไหม
า ยอดสุดยอด
สุดยอด เฮ้ยเยอะแล้ว
ครับบ่าวมองครับ
มองไหนนะ
นี่ครับ นี่ครับเกียร์ครับ
โอ้เจ๊เจ๊เออโอเคโอเค
บ่าวนายไทยครับ
ไหนถ่ายนะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
โชว์ครับโชว์ครับ
โชว์โชว์
โอ้โห
สุดยอดครับ
ยอดสุดยอดสุดยอด
ไปต่อครับ
ไปต่อครับ
ไปครับไปกันต่อครับผม
ได้กี่ตัวครับเบิ่งครับ
ดูครับ อ่า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว
โอ้แปดโตแปดโต
แปดตัว
นะครับ เอาละครับพออีกแล้วครับ
อยู่เฉยครับจะพูดไปครับ
อ่ะ เอาเอาลองตัวตัวโชว์โชว์ นะเห็นหรอ แกแต่นี่มา
โอ้ส่งไฟไหมแม่
ได้ไหม
ไม่อยู่ บัวเหลีย โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
โอ้โหสุดยอด
อาจารย์ปอหัวจุก สุดยอดเลย
โอ้โห
โชว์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 
นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ
ยังได้อยู่นะ
เออโชว์โชว์โชว์ได้
ยังได้อยู่นะ
ไตเขียดครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้โหอาจารย์ปอ
สุดยอดเลยครับ
โอ้โหสุดยอด
อาจารย์ปอหัว
ตัว
ครับผม
หัวจุก
ใหญ่งามๆครับสวยๆครับอุ้ย
อืม เอาเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ครบครบ
ไปไหนแล้ว
นี่นะ
โอ้โนโนโน
ครบครบ ครบ
โอ้ย
ได้ไหม
ได้ไหม
โอ้
ได้ครับ ได้น้องครับ
อ๋อพี่น้องครับได้ได้อยู่ครับ
ได้ ได้อยู่ครับโอ้
โอ้
อ่าโชว์โชว์
โห โอ้โห
เป็นมุกหรือเปล่าเนี่ย
เออมุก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 
เป็นมุกครับเป็นเป็นมุกครับ ปัดนี่
เอาแล้ว
คานคานนะครับ
เจออีกแล้วครับมีประเด็นนะครับผม
ได้ครับบ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้โดนนี้ครับ
มีประเด็น มีประเด็นจะไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวอันนี้เสียงห้องงูงูที่เขียดเลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เบามองเบามองเบามองครับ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 คานคานลงไปเลยคานคานคาน คานไปเลยปิดไฟปิดไฟไปเลย เดี๋ยวให้ เบามองครับคนตะคุบครับ คานนะครับ คานไปคานไปคานคานครับ เดี๋ยวกบจะตื่นครับ
อือ
ได้ไหมครับ
ได้
หือ
เบามองครับ
ได้ได้ครับ
โอ้โห
เดินมาครับ
เดินมานี่ดิเดินมาเบิ่งเนี่ยโอ้ยคือจังหมาเถอะเนาะบาบองบองไง <laughs> ครับโอเคครับ
นี่งานครับเออ เดี๋ยวจับเองมีแค่
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นายคนส่ง
เออมีไหม
ให้จันจันนายถือ
จะไหนเป็นคนถ่าย
ถือด้วยถ่ายด้วย
เดี๋ยวเป็นคนส่ง
มามาครับจัน มาครับเบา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 นายครับ
นะครับ ติดตามครับ แม่ครับ
นู่นนู่นฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวให้เบานายถ่าย ส่งส่งส่งหมด ทุกคนเนี่ย นะครับนะครับ ครับจับเลยครับ เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
เอาเบิ่งนี้ครับเอามาเบิ่งใกล้ๆครับ
เรียบร้อย เอามาเบิ่งไกลๆเนี่ย
ให้ท่านผู้ชมดูครับวิธีหากิน
อ่า
ชาวบ้าน
พื้นบ้านชาวบ้าน
โอ้นี่แต่ต้น
พื้นบ้าน
อีสานครับ
อ้วนต้น
นี่ต้นยังไงครับล้วน
นี่ครับนี่ครับผม ต้นอ้วนเด้อ นะเอาลงถุงไว้
ไปครับ ต้องอย่างนี้เลย
เอาอีกแล้วครับพ่ออีกแล้วบ่
ครับเอาอีกแล้วครับ
อีกแล้วครับ
อยู่ใส่ล่ะ
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับผม
ไอ้นายไอ้นายมันเบาเบาเบานายมันแค่ถ่ายใกล้ๆครับนะครับ
ได้ใกล้เดี๋ยว
เขียดตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวผมจับจับเอง
นี่ครับพี่น้อง
จับครับบ่าวม่องครับ
นี่ครับ
โอ้โห
โชว์หนาเห็นหนาเลยจ้ะ
โอ้ยครับผมพี่น้อง
เออ นี่เนาะ
นะครับนี่บ้าบองมองไงเป็นจากออกกล่องเนาะครับ
โอ้จะออกธรรมดาครับ
ครับ
อุ้ยดีเลย
ตัวใหญ่ครับแต่ก็ได้ครับ
หัวโต โตหน่อยได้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 
เหมือนครับ
ไปเลยครับเออมองนายซอง เห็นเห็นมั้ นี่ครับ
อืม
กบน้อยครับ เขียดน้อย
เขียดน้อย
เออ ไปเรื่อยๆครับ
ส่งส่งไฟมาที่หน้าครับ
ส่งส่งไปมาที่ไหน
เจอเจอแล้วครับ
เจอเจอครับ
เจอแล้วครับ
นั่นน่ะ
มาครับ
นั่นนี่
ครับเบิ้งครับ
ไปครับผม ลุลุ
นี่
เบิ้งครับนี่ครับ
ลุลุลุ
นี่ครับเออนี่นี่
เออเจออีกครับ
นี่ครับ
อีกตัวหนึ่งครับ
นี่ครับ เบามองครับเบามองปองใหญ่ครับ
นี่ครับ
อืม
เป็นคนจับครับ
นี่ครับ ซองหนาไฟเนี่ยใส่เด้อเออ
เออครับ
โอ้จะกว้างเลยเนาะ
ทุกทีทุกทีมันต้องส่องส่องใส่ดอก
ไปแจกกล่องนะครับผม พ่อกบครับพี่น้อง
มันเข้ารูครับมันเข้ารูครับ
อืม
มาครับ เข้ารูครับ เบามองป้องใหญ่มาเลยครับ
ไปเลยครับ
จัดไปทีละเบามอง
ครับเดี๋ยวจับจับจะให้เลยครับ
ขุดขุดขุดเลยรูไหนวะ
รูไหนน่ะขุดเลย
เบามองหาดิ
มันมันเข่าลูกหนูหรือปู
เอาไม้ไม้ไม้มาผมหน่อย
รูไหนวะนั่นดิรูตรงนี้ลึกเลย
นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับวิธีการหากินของเจ้าอีสานนะครับผม
นั่นแหละ นั่นแหละขุดได้ปะ
เอาเสียมมีเสียมมา ไม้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 เอาไม้มา
กาสิ เป็นธรรมชาตินี่ละจริงๆแหละครับผม
เออหักหักหัก หักเลยต้องหัก มันจะทำทำไง
หากินแบบบ้านๆนะครับ
เดี๋ยวจะไปรับ
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเด้อครับพี่น้องเลย นี่ครับ นี่คือวิธีอีสานนะครับนี่ช่วงนี้บ่ได้ตัดคลิปสั้นปานใดนะครับอันนี้คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะครับผม
งัดลงมา
ตอนนี้กำลัง หาลูกกบนะครับ
น่าจับจับมาไปเลยมือมือหันนึงเขาจีลงไป
บ่ต้องลง
เอ้า
เอ้ยเอ้ย
พอแล้วครับ โอ้
แล้วครับพี่น้อง โอ้เจ็ดใหญ่ครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ ดูครับพี่น้องครับนี่ครับ
หนูเจ็บใหญ่มากเลย
เขียดอีโม่ใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ
โอ้โหเจ็บไหมเจ็บมือครับ ให้ดูจ่าเลยครับ
ตัวใหญ่ไหมครับพี่น้องครับ
โอ้โห
บ่าวนายเป็นไงครับ
เขียดอีโมใหญ่เลยตัวนี้สุดยอดครับผม
เจ็บมือไง
สามสองหนึ่ง ครับผมช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นนะครับเนาะ พูด มาครับทีมงานบะหมองบองแงครับอาจารย์ปอหัวจุกนะครับ ตอนนี้ก็ลมเย็นคือฝนสิตกนะครับเดี๋ยวเราติดตามครับผม พอวะ
นี่
นี่ครับ
ผมบ่บ่เห็นเลยนี่ บ่เห็นเลยนี่
มามองมองแงบ่เคยเห็น
อุ้ยแง่งเขาแง่งสุดยอดเลยตาตาเขาดีว่ะ
บ่แม่นอยู่ โอ้สุดยอดครับ
แต่ต้นยังบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเหมือนกัน
เออเนี่ยเราจัดบ่อย
พบกับบ่าวบ่าวบ่าวนายครับ บ่าวนายจะเป็นผู้จับนะครับ บ่าวนายเจอเขียดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับบ่าวนายได้ไหมครับ
โอ้โห
ส่งครับ
สุดยอดเลย
บ่าวนายครับ
เราโชว์กันครับ
อ๋อตัวใหญ่ไหมครับบ่าวนายครับ
ก็พอประมาณ
อ๋อโอเคครับพี่น้องครับอันนี้ครับ บ่าวบ่าวม่องป้องใหญ่นะครับเป็นคนจับนะครับ
ครับครับ ครับผม
นี่ครับพี่น้องนี่ครับ
นี่คือว่าจับตลอดหน้า
อ่าจับตลอดจับตลอด
โอเคครับ
บางมองบางไงจับ
ครับโอ้จับตลอด
โอเคครับสุดยอดครับ
ตลอด ครับผม
นี่ครับเจ้าของครับ
ช่องเจ้าของช่อง
ครับผม
ครับนี่ครับ
นี่แหละครับ
บ่าวนายครับ
อ่ามาหมวนน้ำกันพี่น้อง
เป็นไงนาย เดี๋ยวครับ น้องครับดูครับ ใหญ่ครับ เบิ่งครับ ทางบ้านเราครับไปอีสาน เรียบร้อยครับ นี่ครับ
นี่ครับ
เบิ่งนี่ครับพี่น้อง
อาจารย์ปอหัวจุกครับผม
นี่ครับ
อาจจะบอกผม
นี่ครับ
นี่ครับ
ใหญ่ไหมครับ
สุดยอดครับผมแนมหาแต่บ่เห็นเลยครับเนี่ยว่าสุดยอดเลยครับอู้สุดยอดเลย
โอ้บ่บ่เห็นเลย ผมแนว ผมแนวบ่เห็นครับ
ถุงครับถุงครับ
โอ้สูงครับ
เอาถุงมาถุงมาถุงมาบ่าวม่องม่องใหญ่เออนั่นแหละสุดยอดครับผม
โอ้ยผมแนวบ่บ่
เมนูแซ่บๆเด้อบานพี่น้องเอ้ย
ผมแนวยังบ่เห็นครับอีหลีตาเพิ่นดีครับ
เด้ เด้
ขอกบครับผม
เด้ข้างๆอ่ะ เด้ เด้
โอ้นี่บอกโอ้โอเคโอเค
เขียดใหญ่เขียดใหญ่เขียดใหญ่เขียดอะไรกบไปเนี่ยกบไปเนี่ย เร็ว
โอ้โห สุดยอด
นี่ครับตกครับ
มันบ่ต้องแย่งไฟมาเนี่ยมันมัน
เออนี่นี่
ตัวนี้ขึ้น
บอกกันยังแค่นี้นะ
เออนี่แย่งกบแย่งกบ
นี่
แย่งกบ เออ นี่ครับผม อย่างในทางขี้เล่นนะครับเลย งานหน้าครับผม
นายเปียกวะ
เออ
เยียบเยียบเร็ว
ไรโน ว้าวเดี๋ยวไล่ที่เรามันได้อยู่เนี่ย หาเขียดได้หนู
ได้
ได้หนูพอ
ได้แล้วว่ะ
เออ
ตีก่อนตีให้ตายก่อนแม่
เออ
เดี๋ยว
ตีตายก่อนแม่ บ่ตายเนี่ยนะ จะตีใส่ไปใส่ที่อย่างอ่ะ
เออดี
โอ้ย
สามสองหนึ่ง ครับผมได้มาหนูสองตัวนะครับกับเขียด ประมาณนี้ อ่ะ อืม เรามอง กับอาจารย์ปอหัวจุกนะครับผมอ่า ครับเดี๋ยวเมนูแซ่บๆมือใหม่นะครับเด้อเดี๋ยวรอติดตามครับผม